นับเลยเด้อ
แล้วบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
แสดงว่ามี 13 ต้น จากเทียงแรกนั้นเราเอาแค่สามต้น ลองดูนับไอ้ต้นอื่นๆ ลองดูที่มันจะได้กี่ต้น อันนี้รู้แล้วว่าได้ 12 ต้นนะครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18
18 ต้นนะ จะไม่เท่ากันนะครับ ดูปีหน้าว่าเราจะเอาลงอีกกี่ต้น คือรู้ละ กอแรกเท่าไหร่นะครับ
สาม
13 กอที่สองเท่าไหร่ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้คือนาที่ดำด้วยรถดำนานะครับ รถดำนา ลองดูผลงานชิ้นต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ